ก็สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Cabal Mobile วันนี้ก็มาพบกับผมเอ Cabal Mobile อีกเช่นเคยนะครับผม สำหรับวันนี้จะมา อัปเดต สวมใส่ ตัวละครของผมเองครับผมณปัจจุบันที่ผมเล่นมาประมาณ ต้องบอกว่ากลับมาเล่นใหม่นะครับผมประมาณ3 เดือน3 เดือนหรือ 4 เดือนนะครับราวๆนี้ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมมาจากของเดิมบ้าง ก็มาเริ่มต้นจาก stat ตัวละครณปัจจุบันเลยนะครับผม อันนี้คือ stat ตัวละครตอนนี้ก็คือ หน้าแรกนะครับผมฝั่ง Attack เนี่ยครับ Attack ปัจจุบันตอนนี้อยู่ที่ 3,719 นะครับผม แล้วก็ crit damage อยู่ที่259 ครับ แล้วก็ critical rate อยู่ที่64/66ครับผม แล้วก็SWOT skill amp อยู่ที่ 89 เนาะ แล้วก็เจาะเกราะ protection อยู่ที่ 212 ครับผม ส่วนอื่นๆก็ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ แล้วก็ฝั่ง Defense นะครับผม ฝั่ง Defense ตอนนี้ Defense อยู่ที่3,544 เนาะ แล้วก็ Defense Rate อยู่ที่ 7,700 ครับผม แล้วก็Evasion อยู่ที่ 3,122 เนาะ Damage Reduction อยู่ที่ 598 ครับ แล้วก็พวกอะไรทั่วไปเนี่ยครับผม แล้วก็หน้าสุดท้ายครับผมฝั่งHP Above Limit อยู่ที่ 4%ครับ แล้วก็HP Above Limit Up อยู่ที่ 91 ครับ แล้วก็ Auto Heal 23 เนาะ แล้วก็ มีเพิ่ม ระยะเวลาของ Battle Mode มา4 วิเนาะ แล้วก็ เพิ่มการฟื้นฟูมาอีก 5%ก็น่าจะได้จากตัว คอหรือมั้งครับผมไม่แน่ใจ แล้วก็ ผมก็เล่นเป็นสาย DEX ครับเพื่อนๆ แล้วก็ Strength ก็คือใส่แค่ ตามตัวละครแค่นั้นเองเนาะ โอเคครับผม ก็มาดูไอเทมสวมใส่ครับว่าณปัจจุบันเนี้ยมีอะไรบ้าง ก็มาเริ่มต้นจาก ด้านบนก่อนเลยนะครับผม ก็คือหูครับผม ตอนนี้ หูข้างหนึ่งเนี่ยผมใส่เป็น Defense Earring บวก 5 ครับผม ก็คือ ยังไม่มีตังค์ซื้อบวก6มาใส่เนาะ ก็เลย ส่วนหูดูดอะไรเนี่ยผมไม่ได้ใส่ครับ เพราะว่าผมคิดว่าการดูดเลือดมันพออยู่แล้ว อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นหูมังกรครับผม หูมังกร ดูดเลือดครับ แล้วก็ อัปเกรดอยู่ที่DY 7นะครับผม ถัดมาครับผมก็จะเป็นGuardian เหมือนเดิมครับผม Guardian บวก10เนาะแล้วก็ ชิ้นถัดไปก็จะเป็นกำไลครับผม กำไลเจาะเกราะ crit damage 5ครับผมแล้วก็ amp 3เนาะก็ Chaos 7ครับผมอีกข้างหนึ่งก็เป็น amp 6ครับผมเอ้ย amp 7นะครับผม amp 7แล้วก็ อัปเกรด8ครับผม DY 8เอ้ยไม่ใช่ครับเขาเรียกอะไรนะ ก็คือบวก8แล้วกันนะเพื่อนเอาเข้าใจง่ายนะ <laughs> แล้วก็สร้อยครับผมสร้อยทอง crit 6ครับผม amp 2อัปเกรด7เหมือนกันครับผม ถัดไปก็จะเป็นส่วนของหัวครับผม หัวก็จะเป็นหัวเดิมครับเพื่อนๆหัวCraftsman Six Metal เนาะ บวก16ครับผม crit damage เท่าไหร่ครับเพื่อน crit damage 28ครับผม crit rate 16 reset crit rate 4เนาะ แล้วก็ DY 7ครับผม ส่วนต่อไปครับผมส่วนต่อไปก็จะเป็น ชิ้นเดิมครับผมก็คือ charm บวก5เนาะ แล้วก็อันนี้คือที่ผมทำใหม่ยังไม่เสร็จก็คือ เป็นเจ้ามอไซโบครับผมบวก7เนาะ <laughs> amp 5 crit damage 10ครับที่ตีให้เพื่อนๆดูครับที่มันแตกแล้วก็ยังไม่ได้ทำเพิ่ม แล้วก็ส่วนของเอฟเฟกเตอร์ก็ยังเป็นอันเดิมครับผมก็คือ ไม่ได้ top อะไรเนาะธรรมดาทั่วไปใส่อยู่ข้างเดียว ถัดมาก็จะเป็นดาบครับผมดาบก็ของเดิมครับผม crit damage 40ครับผม Attack 20แล้วก็ Extreme 1ครับDY 2ครับผม <laughs> ส่วนอีกข้างครับผมก็ crit damage 20ครับ crit rate 10เนาะแล้วก็ Extreme 1ครับผม DY 7ส่วนถัดไปครับก็จะเป็นมือแล้วกันนะครับ มือนี้ซื้อมาล่าสุดครับผมก็คือมือ master เนาะจากกิจกรรมโทเค็น มือ master ครับผม ผมมา off attack นะครับเพื่อนไม่มีตังค์ อย่า off amp ครับ <laughs> มันแพงมากครับผมก็คือ ยัด Attack 2โลครับเป็นมือ master บวก16ครับผมก็คือ ยังไม่มีDY 2ครับผมแล้วก็ Epic Boost ยังไม่ได้ทำครับก็แลก Extreme ก็คือยังไม่ได้ทำกันไม่มีตังค์ ส่วน ต่อไปก็จะเป็นแหวนเนาะแหวนก็เป็นวงเดิมครับเรียงคนละบวก3ครับ Chaos 7ครับผม ส่วนอีกข้างหนึ่งก็เป็น Critical Ring บวก3 Chaos 7เหมือนกันครับ แล้วก็จะเป็นแหวน Tempest Ring ครับผม Tempest Ring ก็อันนี้ก็Chaos 7เหมือนกันครับอันนี้ตีบอกเองหมดเลยครับผม ส่วนอีกข้างก็เป็นแหวน Awake Thailand Ring ครับก็ ตีบวก7เหมือนกันครับอันนี้ตีบวกเองหมดเลยครับผม ยกเว้นแหวน2วงนะที่ซื้อมา แล้วก็ขานี่ผมใส่เป็นขา Demon Knight เหมือนเดิมครับผม บวก12ครับผมยังไม่ได้เปลี่ยนก็เอาความถึกครับผม ส่วนถัดไปก็จะเป็นผ้าคลุมครับผ้าคลุมก็คือเป็นผ้าคลุม fighter เนาะอันเดิม บวก7ครับผมChaos 7เนาะ แล้วก็ กำไลไม่ใช่ครับ เข็มขัดก็เป็นเข็มขัด fighter บวก10อันเดิม talisman บวก7ครับผมแล้วก็ คนทองบวก10แล้วก็คนดำบวก10ครับผม นี่ก็เป็น อัปเดตไอเทมณปัจจุบันนะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากจะเอา เป็น แนวทางเอาไปทำตามนะอ๋อลืมเสื้อครับผมเสื้อก็จะเป็นเสื้อตัวเดิมครับเสื้อ master ครับบวก15ครับ แล้วก็ เลขแดงยืนเมืองณปัจจุบันอยู่ที่8,700 8,700นี่คือรวม buff นะครับเพื่อนถ้าไม่มี buff ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 8,000 กว่าๆเนาะ แล้วก็เลขฟ้านี่อยู่ที่ 22,000 ครับผม ก็เนี่ยแหละครับก็เป็นไอเทมสวมใส่ณปัจจุบันที่ จากการเล่นมาทั้งหมดประมาณ 3-4 เดือนซึ่ง ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ก็ ส่วน costume ก็ยังเป็นอันเดิมครับผมแล้วก็อันนี้ก็คือมา เพิ่มเติมก็คือตัวนี้คือผม มาออฟเองครับผมก็คือสุ่มครับจากการสุ่มก็ได้เป็น ไม่สวยแล้วครับเป็นด้านป้องกันซะส่วนมากก็คือเลือด <laughs> เลือดแล้วก็ defense ส่วนอีกอันหนึ่งก็จะเป็นเลือดแล้วก็ คิด damage reduction จะเป็นด้านป้องกันมากกว่าด้านโจมตีครับผมคือออฟนี่ผมถือว่า อาจจะมีสวยแค่อันนี้เดียวครับส่วน2อันนี้ก็คือจะเป็นด้านป้องกันซะมากกว่านี่ครับ ก็นี่แหละครับก็ เป็นไอเทมปัจจุบันที่ผมสวมใส่ณปัจจุบันซึ่ง ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้ dungeon ที่ผมสามารถฟาร์มได้ก็คือณปัจจุบันก็ได้ไปถึงสูงสุดก็คือประมาณดันบัตรเงินนะครับผมถ้าเป็นการโซโล่ ถ้าเป็นดันใหญ่ๆขึ้นไปก็ยังไม่ไหวเหมือนเดิมครับผม ก็ยังเป็นการฝืนเกินไปเนาะ แล้วก็มีเพิ่มเติมก็คือ ตัวปีกครับที่เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยก็คือตอนนี้ปีกเป็นเลเวล135เนาะ ส่วนอื่นๆก็ไม่มีอะไรครับผม ก็มีมอไซค์อีกคันหนึ่งครับซึ่งคันนี้มันจะเป็น มอไซค์ RW คันเดิมเนาะซึ่ง ถ้าใส่ RW เนี่ยคือค่า damage ด้านการโจมตีมันจะลดลงครับผมก็เลยใส่เป็นเจ้าบูดีกว่า คือ defense น้อยน้อยลงหน่อยแต่ว่า ก็ได้ความแรงมากขึ้นครับผม ก็โอเคครับนี่ก็ถือว่าเป็น คลิปที่อัปเดตสวมใส่ไอเทมปัจจุบันครับผม ก็เผื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนเนาะเผื่อเพื่อนคนไหนอยากจะดูว่าสวมใส่ตัวละคร ก็คือเป็นแนวทางให้เพื่อนๆว่าเผื่อจะอยากจะทำของอะไรเงี้ยครับ ต้องบอกว่า ของที่อยู่ในตัวผมนี่จะประมาณ ผมเรียกว่าของประมาณงบหลักหมื่นแล้วกันนะครับก็คือไม่ได้สูงมากมายสักเท่าไหร่ แต่ก็ทำให้เราฟาร์มดันทั่วๆไปได้พอสมควรครับผม ก็โอเคครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ